นท่านใดที่ชอบสีตุ่นๆสีไม่ฉูดฉาดนะคะอันนี้เราต่อเชิงตีนจกนะคะ ตัวเชิงไม่ใช่หมักโคลนซึ่งจะสร้างความ โดดเด่นให้กับตัวเชิงนะคะเชิงหมักโคลนจริงๆแล้วมันจะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะอันนี้เราพยายามจะหา เชิงสวยๆที่มันเข้ากับตัวซิ่นหมักโคลนได้ดีนะคะมันสร้างความโดดเด่นให้กับตัวซิ่นอันนี้จะเป็นสีออกแดงช้ำๆเลยนะคะแดงนะคะตัวนี้เป็นหมักโคลน สีแดงช้ำๆนะคะแล้วก็ยกดอก สีออกดำๆนะคะเพราะฉะนั้นสีมันก็จะไม่ออกฉูดฉาดจนเกินไปนะคะสีสวยนะคะสีก็จะอยู่ประมาณนี้ออกประมาณแนวเปลือกมังคุด นะคะ ออกประมาณแนวเปลือกมังคุดนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปจะไปถ่ายหน้าบ้านเลยนะคะหน้าร้าน ดูสีกันนะคะ สีสวยนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สีออกแดงๆแล้วเราต่อเชิงอ่ะเด่นมากนะคะอันนี้ปูกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทนะคะ โอเคเรามี2ผืนนะคะ2ลายแต่เป็นเชิงเดียวกันเป็นเชิงสีเป็นเชิงลายเดียวกันนะคะแต่ลายอันนี้จะเป็นลายดอกกฐินนะคะเป็นลายดอกกฐิน ให้ดูลายก่อน ลายจะอยู่ประมาณนี้ ลายดอกกฐินนะคะ ลายจะเล็กกว่าเมื่อกี้นะคะ ผืนที่2นะคะ สวยๆค่ะ สำหรับท่านที่ชอบสีออกไม่ฉูดฉาด ดูดีนะคะดูแบบ เคร่งขรึมอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะสวยงามค่ะลายจะต่างกันนิดนึงอันนี้จะเป็นลายผักแว่น นะคะอันนี้จะเป็นลายดอกกฐินนะคะ สีออกแดงๆนะคะไม่ฉูดฉาดจนเกินไป นี่เป็นลายดอกกฐินนะคะดอกกฐิน ราคาเดียวกันนะคะราคา 2,500 บาท 2,500 บาท ลายสวยค่ะ นะคะ 2,500 บาทปูกาวเรียบร้อย สีนี้จะมี2ผืนนะคะถัดมาจะเป็น ลายดอกบัวนะคะเป็นลายดอกบัวสีออก น้ำตาลออกทองทองนะคะ สีน้ำตาลทองประมาณนี้เลยนะคะยืนพื้นสีเปลือกมังคุดค่ะ สีน้ำตาลทองแล้วก็ เชิงก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท นะคะ 2,200 บาท สีสวยลายสวยนะคะ ลายออกเหลืองน้ำตาลทองอะไรประมาณนี้ นี่ค่ะ สวยงามยืนพื้นด้วยสีเปลือกมังคุด นะคะ ท่านใดชอบสีอ่อนลงมาอีกนิดนึงจะเป็นสีน้ำตาล อ่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลายดอกบัวเหมือนกัน สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ เชิงก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ สีน้ำตาลอ่อน ยืนพื้นด้วยสีครีม ยกดอกสีน้ำตาลอ่อน นะคะ ยกดอกด้วยสีน้ำตาลอ่อน สวยนะคะ ผืนนี้สีหวาน นะคะ ผืนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท 2,200 บาท นะคะ นี่เลย 2,200 บาท มี 4 ผืนนะคะ มี 4 ผืน ถ้าท่านใดชอบแบบนี้ อันนี้จะอยู่ที่ 1,800 บาท เป็นเชิงหมักโคลน แต่ตัวซิ่นเป็นลายตะว้าสีครีม เรามีอยู่ 2 สีนะคะ สีม่วงนะคะ ตัวเชิงนี่ก็จะออกม่วงๆนะคะ ไปปลายม่วงเดียวกันนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ ถ้าท่านใดชอบอาจจะถามตัว background นี่นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ สีสันสดใสนะคะ ก็ เราพบกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ เราพบกัน ทุกวันแล้วแต่ว่าเราจะเอาอะไรมาคุยกันเอามาขายให้กันนะคะ มีหลากหลายนะคะในร้านนี้นะคะ ร้านเราก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ มาชมกันได้เป็นแค่อาคารพาณิชย์ห้องเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นร้านเราไม่ใหญ่แต่ร้านเราจะอนุรักษ์ของในพื้นที่ พยายามให้ชาวบ้าน แล้วก็ชุมชนมีงานทำมีการทอมาส่งนะคะ เราจะหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเอามา adapt กันว่าเราจะเอาอะไรปนเอาอะไรเย็บใส่อะไรนะคะ เอามาอยู่ที่เราออกแบบนะคะ แต่ชาวบ้านเขาก็จะทอมาส่งนะคะ ให้เงินทุนหมุนเวียนให้ชาวบ้านในละแวกนี้มีงานทำนะคะ ร้านเราจะ อนุรักษ์นิยมนิดหน่อยนะคะ ก็จะให้ นิยมขายของในพื้นที่ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าที่ทอพื้นเมืองในจังหวัดสุโขทัยในอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะได้ผ้า หรืออยากจะได้ตีนจกก็สอบถามกันมาได้นะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอหรือว่าชมใน Facebook นะคะ เพจร้านบานเย็นผ้าทอ แค่คีย์คำว่าร้านบานเย็นผ้าทอ มันก็จะขึ้นมาให้ชมแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เราพบกันแทบทุกวันนะคะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ว่าเราจะ